สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณโอม
สวัสดีครับ
ครับนี่คุณโอมนะครับเจ้าของโซลาร์การ์ด
วันนี้ถือโอกาสขอมาเยี่ยม
โอ้ขอบคุณขอบคุณมากเลยครับรถสวยมากเลยนะครับคุณโอม
เยี่ยมที่บ้าน ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยามดุมากเลยพี่
จริงเหรอ
ตรงนี้คือเขา
อ๋อใช่ใช่
ยังขายไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่เขา
เพราะว่ามาเขาบอกไปไปนู่นเลยนะครับ ไปข้างหลังเลย
ตอนแรกอะผมก็เป็นความผมชอบเป็นความรู้สึกผมว่าแบบทำไมมันต้องแค่บ้านกูวะ
<chuckles>
แต่แบบบางทีเราออกมาเจอบ้านคนอื่นมันก็เจาะแต่จริงๆ
มันก็จะแบบ
ใช่แต่จริงๆมันไม่นะเพราะเขาก็ไปไล่เหมือนกันแต่แค่เราแค่รู้สึกเราโดนกระทำไง
ใช่ ไม่แต่ว่าคือขายหมดไปยังพี่โครงการนี้
ยังยัง
อ๋อ ถ้ายังไม่หมดแล้ว เดี๋ยวถ้าแบบลูกค้ามาเห็นรถจอด แบบสมมุติว่าทุกบ้านเอามาจอดกันนะมันจะรู้สึกไม่ดี
ใช่มันจะรู้สึกไม่ดีใช่อันนี้ก็เข้าใจเขามา
อืมเดี๋ยว ก็เลยเอารถเขยิบขึ้นไปในบ้าน
ใช่แต่ก็โอเคยังดี
<chuckles>
ท่านผู้ชมคือบ้านผมอะผมเป็นคนแบบผมไม่ชอบความร้อนมากๆผมนอนแอร์สิบหกนะ
พี่บอกผมแล้ว
แล้ว
เห็นเล่าให้ฟังเรื่องบ้าน มีฉนวนเสร็จใส่ซับเข้าไปอีก
ใช่เป็นเก้านิ้ว
เก้า นิ้วแล้วก็มีโซลาร์เซลล์อีก
โซลาร์เซลล์ คือตอนนี้บ้านบ้านคือเริ่มรู้สึกโอเคแล้วแต่คือผมต้องมีโซลาร์การ์ดเพราะว่า
<chuckles>
ถ้าเมษามาเราจะรู้สึกได้ว่าแบบมันอาจจะอีกนิดนึงตอนนี้ก็เลยคิดว่า
อืม ใช่ ช่วงเมษาเป็นช่วงที่ขายดีดีกว่า
อืม
ฟิล์มบ้าน เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านปัญหาที่แบบเราเข้าไปแก้เนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะ เฮ้ย เดี๋ยวไว้อยู่ก่อน
อืม
แล้วค่อยติดทีหลัง แต่พอมันติดทีหลังมันก็จะ จะวุ่นวายกันนิดนึง
แต่จุดดีของที่ผมติดฟิล์มตอนแรกอะตอนที่ฉนวนเรายังไม่ได้เพิ่มอะนะแล้วก็ตอนกลางวันบางช่วงที่มันมันเย็นกับมันร้อนมันจะมีช่วงหน้าหนาวอะ
ครับ อือฮึ
กับหน้าร้อนอะผมสังเกตไอ้โซลาร์เซลล์แอร์
อืม
มันมันใช้ไฟเยอะขึ้นตอนตอนที่
อ่า
ตอนช่วงเนี้ย compare กับตอนหน้าหนาวเหมือนหน้าหนาวมันใช้ผมเปิดสามเครื่องใช้ไม่ถึงห้ากิโลวัตต์เลยแต่ช่วงเดือนเนี้ยมันเริ่มไปประมาณหกกว่าแล้วผมก็เลย
อ่า
รู้แล้วว่าน่าจะเป็นเพราะแอร์มันก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะ
ใช่ทำงานหนักขึ้น
ยิ่งถ้ามีโซลาร์การ์ดมานะผมน่าจะประหยัด
<chuckles>
ไฟเข้าไปอีกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถก่อน
แต่ก็คิดแดดครับ
รถคุณนี่คือรถคุณโอมนะไม่ใช่รถผมนะครับสวยมาก
มี ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ
เอ็ม สองสีขาวความฝันผมเลยเนี่ย
ตามหลายๆท่านมาครับ เพื่อนพี่ก็มีใช้อยู่ หลายๆคน
อันนี้ติดโซลาร์การ์ดแบบไหนครับ
ขับสนุกมาก ผม ผมสามบ้านหลังเป็นแปดสิบ ติดแบบสไตล์ญี่ปุ่นหน่อย ข้างหน้าติดใสหน่อย ผมเป็นคนชอบฟิล์มใสทุกคันผมจะไม่มีฟิล์มดำเลย
อ๋อ ก็คือข้างกับหลังเนี่ยคือแปดสิบเหรอ
แปดสิบ ตึบเลย แต่ว่าข้างหน้าใส
ข้างหน้าจะใส
เพราะว่าพาลูกนั่งด้วย
โอเค
แล้วใสร้อนหัวเขา
ถ้า feel คนไทยคือแปดสิบแปดสิบหกสิบ
ถ้าคนส่วนใหญ่ก็จะติด หกสิบ แล้วก็ข้างหน้าแบบ สี่สิบ อะไรหรือ
อ๋อ
หกสิบ กับ แปดสิบ ใช่ แต่พวกรถซิ่ง รถวิ่งกลางคืน ส่วนใหญ่ก็จะติดฟิล์มใสกันนะ
แต่ผมชอบติดฟิล์มใสนะ
ถ้าไม่ได้มีความลับอะไรนะ
อ่าผมชอบติดฟิล์มใสเพราะว่ามันมองไม่เห็นกลางคืนอะ
อืม
แต่ฟิล์มโซลาร์การ์ดที่ที่ส้มเนี่ยส้มก็ติดมาแล้วก็
อืม
แฟนผมก็ติดนะอันเนี้ยคือจุดเสียของรถรุ่นเนี้ย
อ่าฮะ
มันคือมันไม่มีที่ปิดซันรูฟไอ้ moonroof อะเพื่อนสนิทผมอะซื้อคันนี้เหมือนกันแต่ให้พ่อแม่เขาขับ
อ๋อ อืม
แล้วเขาบอกไม่ไม่ถึงเดือนเขาขายนะเขาขายไปเลยเขาบอกว่ามันร้อนมากแล้วพ่อแม่เขาไอ้นั่นไม่ได้เขาติดฟิล์มก็ยังร้อนอยู่
<chuckles> อ่า
วันที่ผมเอาคันนี้ไปติดฟิล์มกับคุณโอมอ่ะพอเข้ามานั่งอ่ะไอเดือนแรกอ่ะคือเย็นเลยนะคือจอดข้างนอกเงี้ยเข้ามาเสร็จปั๊บนี่ไม่มีความร้อนเลยอันนี้ไม่ได้เวอร์เลยนะหลังจากเดือนหนึ่งไปมันจะเริ่มร้อนขึ้นนิดนึงแต่ที่ผมสังเกตถึงฟิล์มโซลากะคือเดือนแรกอะตั้งแต่วันแรกที่ติดเดือนนึงมันจะเย็นมากมันจะแบบหูแทบจะแบบถ้าสมมติว่าเอามือไว้ตรงเนี้ยก็ไม่รู้สึกเลยนะ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
พอเริ่มประมาณเดือนหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มร้อนขึ้นนิดนึง
อือฮึ
แล้วมันก็จะนิ่งแต่มันจะมีฟิล์มที่ผมเคยติดกันมาก่อนอ่ะมันจะชอบเดือนแรกเย็นพอผ่านเดือนนึงไปอ่ะมันจะเริ่มร้อนขึ้น
อ
แล้วพอืผ่านไปอีกสองสามเดือนมันจะร้อนอีกร้อนอีกแล้วประมาณปีนึงอ่ะมันจะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยใช่เหรอวะกูคิดไปเองเพราะวะมันไม่มันมันมันไม่เย็นแล้ววะ
ม <laughs>
feel นั้นอ่ะมันเยอะมาก
ใช่เออถ้าเรื่องนี้ผมก็ส่วนใหญ่จะชอบยกตัวอย่างให้ลูกค้านะว่าแบบมันเหมือนเราทำไมเราต้องซื้อมือถือเอ๊ะทำไมไม่ซื้อบางทีคอมพิวเตอร์ดีกว่าถ้าพูดถึงคอมคอม
อ่า
ไอ บี เอ็ม สมัยก่อนนะ
อ่า
ไอ บี เอ็ม เอ่อพูดถึงยี่ห้อไหมอ่ะเป็นยี่ห้อแบบจีนดีกว่า
อ่า
สเปคของ ไอ บี เอ็ม อ่ะกับสเปคของคอมจีนอ่ะ
อ่า
ประกอบเอง
อ่า
มันจะถ้าสเปคเท่ากันอะอันนั้นจะถูกกว่า
ใช่
ถูกกว่าเยอะแต่เรื่องความเสถียรอ่ะ
อ่า อ่า
มันจะต่างกันเหมือนวัสดุที่เขาเลือกใช้มันต่างกัน
แล้ว service มันดีด้วย
ใช่
คันนี้ผมตกใจมากเพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปนั่งอ่ะมันจะร้อนมากผมเป็นคนขี้แบบร้อนอ่ะ
ผม
อันนี้เข้าไม่ได้ตอนนี้รถผู้หญิง
<laughs> ผมน่าจะคืออันเนี้ยน่าจะเลือกตัวที่เป็นหลังคาสำหรับหลังคาแก้วโดยเฉพาะจริงๆมันเป็นฟิล์มอาคารนะของโซลาร์การ์ดเอาแต่ว่าพอเห็นปัญหาเมืองไทยถ้าเอารถยนต์อ่ะเพราะว่าสมัยก่อนนะรถมันไม่ค่อยมีหลังคาเท่าไหร่แต่รถตั้งแต่ยุค
ประหลอด อ่า อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมามันมีหลังคาใหญ่มาก
สมัยก่อนหลังคาไม่แค่นี้ ก็ใหญ่ละ
ใช่ แล้วมันก็มีที่ปิด
ใช่อันนี้คือเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบทั้งอันอ่ะ
เออ ใช่ แต่มันข้อดีของมันคือคนที่นั่งหลังอะเวลาเราขับไปไกลๆมันมันเปิดได้ไงมันโปร่งแล้วมันไม่ไม่อึดอัด
อ่าใช่ แล้วไม่แบบบางทีมันไม่เมาอ่ะ
ไม่เมารถใช่แต่ว่าก็เลยเลือกเอาฟิล์มอาคารอะเอามาแปะมันตัวเนี้ยเป็นตัวที่เย็นแบบเย็นสุดแล้ว
แต่ และอันเนี้ยตอนนั้นคุณเอมบอกเป็นประหลอดด้วยฮะ
อือฮึ
แต่พอดูมันไม่เป็นประหลอดนะ
กระจกมันดำ
อ่า
พอความดำเจอกับประหลอดอะมันมันเลยไม่เป็น
เดี๋ยวผมให้ให้ดูอ่ะมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะไม่มีใครจะติดฟิล์มนี้เพราะตอนแรกอ่ะผมบอกเดียเดียบอกว่าไม่เอาประหลอด
อ๋อ ไม่เอาประหลอด
เพราะว่าคนมันกลัวดูเหย
เออเวลาเห็นแล้วมันจะเงาเงา
ใช่แต่คือแบบมันเย็นไง
อืม
แต่คนจะคิดว่าโอ้โหมาเสร็จปั๊บนี่เป็นลิเกอะไรข้างบนมันไม่ใช่นะเนี่ยลองดูดิ กูยกมาให้มึงเจมส์กูจะให้กูดูทำกูเห็นแล้ว กูยกมาให้ตากล้อง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว insert ได้ไหม
เอาเรียวๆเลยไม่เดี๋ยวเขาไม่
insert ก็ได้
อ่า
เชื่อ
อ๋อกลัวเขาไม่เชื่อ
เออ
เห็นป่ะมันดำเลย
อืมพอเวลาดำกับไอ้ประหลอดนะครับ มันอยู่ด้วยกันประหลอดอยู่ข้างล่าง มันจะไม่เห็นความเป็นประหลอด
อืมอันนี้เผื่อไว้ถ้าใครอยากติดโซล่ากาดที่เป็นแบบ
นะครับ
ติดซันรูฟอ่ะไม่ต้องกลัวประหลอดถ้าถ้าซันรูฟดำอ่ะคันนี้
ใช่ อีกคันหนึ่ง
ออกวันแรกผมนี่ตัดสินใจเลยนะไม่ต้องไปไหนอ่ะไปหาคุณโอม
<laughs>
คือไปไป ไปรับรถเป็นเลิกเสร็จปั๊บคือคนรถขับไปให้คุณโอมเลย
อันนี้ก็จริง อันนี้รถศูนย์ใช่รถศูนย์รถศูนย์
ใช่รถรถศูนย์ครับ
Exclusive เรา ช่วงนี้ออกกันเยอะมากเลย ตอนนี้ออกมาติดฟิล์มกันเยอะก็ลูกค้าก็ถามหาก็มีทำวิดีโอไปเรื่องเรื่องของการเลือกฟิล์ม ติดแล้วเป็นไงบ้างพี่
คือตอนผมผมได้นั่งแค่แป๊บเดียวใช่ป่ะตอนก่อนติดอะแต่แค่ก่อนติดอะผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่าตอนเขาเตรียมรถให้ผมอะมันจะอยู่ใต้ร่มประมาณนี้เลย
นั่ง อือฮึ
แล้วผมแค่รู้สึกว่าพอเข้าไปนั่งตอนที่เราผมสตาร์ทแม่งคือมันมีไอร้อนแต่มันไม่ได้ร้อนแบบโอ้โหทรมานนะแต่มันรู้สึกมีไอร้อน
อืม
ตอนนี้ผมจอดอย่างเงี้ยเข้าไปมันไม่ค่อยมีตั้งแต่ติดมาแต่ตอนแรกผมติดตัวนี้เป็นประหลอด
ใช่
โคตรสวย โคตรสวยเลยผมชอบมากเลยนะแต่
<chuckles>
จี พี เอส ใช้ไม่ได้
เออใช่ใช่ตัวนั้นเป็นฟิล์มอาคารเหมือนกันเป็นฟิล์มประหลอด กันร้อนดีมากแล้วก็ตอนกลางคืนอ่ะพี่มองออกไปมันเคลียร์มากมันไม่มืด
ใช่ แต่อันนั้นน่ะคือตอนเนี้ยพอไปเปลี่ยนแบบนี้มา จี พี เอส ผมใช้ได้ปกติสัญญาณทุกอย่างโอเคเลย
อืม
Easy Pass ใช้ได้แต่ไม่ได้ร้อนขึ้น
อืม
เย็นเหมือนเดิมแต่แค่อันนั้นมันเท่มันสวยมากเลยมันสีมันทองทองข้างหน้า
โอเค อ่า
เออ
ก็จริงๆแล้วเอาผ่านเวลไฟตัวใหม่เป็นตั้งแต่ตัวตัวก่อนหน้าแล้วครับเขาก็เคลือบสารมาเหมือนกันเพราะว่าญี่ปุ่นมันห้ามติดฟิล์ม
อ๋อ
มันก็จะเคลือบสารมาก็ก็ก็กันได้ในระดับหนึ่งแล้ว
โอ้แต่คนละเรื่องอ่ะคนละเรื่องก็ติดฟิล์มเลยแล้วก็รถส้มนี่คือรถทีมงานผมผมนั่งรถมาประจำแสดงว่ามันต้องติดฟิล์มไปเนี่ยอย่างสบายอ่ะ
ก่อนหน้าต่างกันเยอะไหมพี่
โอ้โหต่างกันเยอะ
ตอนนั้นที่เห็นผมก็เลยแบบอยากให้อยากให้ได้ลองใช้ก่อนก่อนที่จะแบบเปลี่ยนหลายๆคันนี่คันแรกใช่ปะ เออ
แต่คือคนอ่ะบางทีเขาก็จะเข้าใจว่าแบบพอเราติดฟิล์มที่บอกว่ากันความร้อนเต็มที่อ่ะเขาคิดว่าเราจอดอย่างเงี้ยเข้าไปเสร็จปั๊บยังหนาวอยู่เลยมันเป็นไปไม่ได้
โอ้โหไม่ ใช่ มันเหมือนความร้อนมันมาทั้งหมดพี่มาจากประตูมาจากหลังคามาจากอะไรแล้วก็เข้าไปใช่
ใช่ มันเหมือนเตาอบอ่ะ แค่ตรงนี้กับตรงนี้มันจะโดน
สิ่งที่แตกต่างคือถ้าถ้าแบบใครดูอยู่แล้วได้ใช้แล้วเจอถ้าต้องจอดรถตากแดดทุกวันนะครับเข้าไปในรถแล้วพี่สตาร์ทแล้วเปิดกระจกไล่
บังออกไปเยอะ
dead air ออก
อืม
อ่าฮะแล้วก็ปิดกระจกไอ้ฟิล์มตัวเนี้ยมันจะเย็นกว่าคือเย็นเร็วเย็นเร็วขึ้นไม่ให้แอร์ทำงานอ่ะบางทีแบบจอดตากแดดเกือบถึงบ้านแล้วยังไม่เย็นเลย สองปีที่ผ่านมาดีกว่าโซลาร์การ์ดก็เติบโตมากขึ้นเพราะว่า รถไฟฟ้าที่เขาไม่ได้แถมฟิล์มมาพี่แล้วคนต้องจ่ายตังค์ซื้อเองคราวนี้ลูกค้ารถไฟฟ้าเขาจะ
อืม
search หา พอมีข้อมูลอะไรก็ต่อๆกันมาพอได้เปรียบเทียบกับรถที่เคยได้ฟิล์มแถมมาอยู่ที่บ้านมันก็เลยรู้สึกแตกต่างคราวนี้เขาเอามาคันที่สองคันที่สามก็มาติด
จริงไปเดี๋ยวเขาไปดูฟิล์มบ้านดีกว่า ที่ผมชอบของ Solar Gard คือพอเราไปอ่ะทางคุณโอมกับน้องสาวเขาดูแลเราดีมาก ทีมงานทุกคนเขาดูแลดีมาก เพราะว่าเขาอธิบายให้เราฟังจริงๆวันที่ผมติดต่อเขาไปคือเขามาดูบ้านเราก่อน แล้วคุณโอมเขาก็มาดูแล้วก็มาบอกผมตามแบบที่มีเหตุผลน่ะอย่างเช่น ตอนแรกผมต้องการให้มันโคตรเย็นเลยเพราะเรายังไม่อยู่จริงไง
อือฮึ ครับ
แล้วคุณโอมบอกว่าจริงๆติดแค่ฝั่งที่มันมีแดดเข้า
มีแดด
ไม่ต้องไปติดทุกทั้งหลังนะเพราะมันยังต้องมีเหมือนแบบความร้อน
ยู วีใช่ฆ่าเชื้อโรค
ยู วี เข้ามาฆ่าเชื้อหน่อยในห้องนอนในอะไรบ้างเงี้ยก็เป็นจุดที่ดีแล้วเขาก็มาสแกนดูว่าเราควรจะติดแบบไหนบ้างพอผมใช้บริการ Solar Gard มาสักพักรู้เลยว่าอย่างที่คุณโอมบอกอะ ถ้าเราเลือกของที่มันถูกกว่านี้มีไหมมันมีแน่นอนอยู่แล้วแต่มันจะปวดหัวเรื่อง service ทีหลังอะ อันนี้ไม่ปวดหัวเลยคือสบายใจมากเรายังบางทีต้องบอกยังไม่ว่างไปเลยอะเขายังโทรมาให้ไป service ไป service เถอะไปทำเถอะเรื่องรถอะแต่บ้านบ้านผมตัดสินใจที่ผมจะติดเพราะว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกัน
อือฮึ
คือ เปิดแอร์ตอนกลางวันบางทีอะมันจะร้อนก่อนเยอะๆอะแล้วบางทีกลับมาบ้านเหงื่อมันออกอาบน้ำเสร็จเงี้ยเหงื่อออกอะเปิดแอร์ไม่ทันอะ
อืม
แล้วผมอยากอยู่บ้านแบบที่มันไม่ใช่เป็นไอ้ปิดแอร์ปั๊บแล้วรู้สึกร้อนเลยอะ
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันใหญ่ว่ะ
ใช่โถงนี้เดี๋ยวนี้บ้านสมัยนี้ที่ที่ลูกค้าถามกันมาเยอะๆโถงตรงเนี้ยก็มีปัญหาแต่ว่าบ้านพี่ยังยังดีที่ทิศนี้ไม่ไม่ไม่ได้แบบรับแดดเต็มๆมีบางหลังที่แบบเขาจะรับเออเขาจะรับแบบแดดตรงนี้เต็มๆก็ก็จะต้องแบบติดอีกตัวหนึ่งแต่เนี่ยของพี่ติดใสได้
มันกว้างอะ เพราะมีบ้านหลังนี้ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเลือกเพราะว่า ผมไม่อยากเบิ้ลกำแพงบ้านผมอะ
อืม
เพราะว่ามันใช้เวลานานมากแพง แล้วหุ้นส่วนผมอะมันบินไปเมืองนอกมันกลับมาบ้านมันไม่ค่อยได้เปิดแอร์ฮะตอนนั้นตอนที่มันไปเมืองนอกอะไอ้เบิ้ลกำแพงมันแตก
อ่าฮะ แต่
มันบวมผมก็เลยบอกช่างว่าผมอยาก interior ให้เอาแบบเป็นปูนแหละแต่เอาไอ้บัวโพลีมาแปะแต่ปัญหามันคือไอ้พื้นปูนเนี่ยถ้าทาสีมันไม่เนียนและหาวอลเปเปอร์มันยากมากผมเลยต้องไปหาวอลเปเปอร์ได้ของเกาหลีแพงมากเลย
อือฮึ ใช่ใช่ของ
มันเป็นสี
อืม
สีเป็น paint อะ สิ่งที่มันทำให้อันเนี้ย
อ่าฮะ
สีเปลี่ยนเยอะที่สุดคือไอ้แสง ยู วี อ่ะ
อ่า
ก็เลยคิดว่าเออยังไงผมก็ต้องติดมากัน
โอเค อ๋อผมก็โอเคบางทีตอนนั้นที่ผมแนะนำมันเพราะว่ามันไม่ได้โดนแดดบางทีเราก็ถ้าให้แสงธรรมชาติเข้าก็โอเคแต่อันนี้เราติดตัวใสด้วย
อ่า อืม ใช่เราติดตัวใส
แต่ทุกตัวก็กัน ยู วี หมดพวกแบบก็จะมีหลายๆบ้านห้องไวน์
อืม
หรือบางบ้านสะสมรูปภาพ
อืม
รูปภาพนี่ไม่ได้เลยกับ
อ๋อไม่ได้เลย
กับไอ้รูปภาพเขาแพงๆอ่ะเขาบอกว่าขออันที่แพงที่สุดอะแต่ว่าตัว ยู วี นี่กันเหมือนกันหมด
แล้วตอนนั้นที่คุณโอมบอกว่าโซลากาดอะบริษัทแม่เขาทำที่ให้ดาลูฟด้วยใช่ไหม
อ๋อ เอ่อบริษัทแม่ชื่อว่าแซงโกแบงจริงๆก็มีพวกฉนวนหลายๆอย่างนะครับจิปซัมจิปล็อกเวเบอร์ยาแนวก็มีหมดแต่ว่า สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราก็เป็นเรื่องของกระจก เขาทำกระจกอาคารกระจกรถยนต์โดยเฉพาะ
อ่า โอเคก็คือเขา
ครับแต่ว่าเราดูแค่ในส่วนของฟิล์ม
ก็คือเขามีเขามีประสบการณ์เรื่องทำพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ปีนี้ก็ สามร้อยหกสิบ ปีแล้วครับบริษัทแม่ <laughs> ปีนี้ฉลอง สามร้อยหกสิบ ปีก็เราก็จะมีเกี่ยวกับตัวเลข สามร้อยหกสิบ ออกมาอยู่เรื่อยๆ เป็นโปรโมชั่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ฟิล์มที่ผมเลือกตอนแรกอ่ะทางคุณโอมเขาดีมากนะเขาจะเอาฟิล์มมาแบบแปะไว้ตรงเนี้ยหลายสีมากหลายแบบมากแล้วก็แปะทิ้งไว้ด้วยนะแปะเพื่อให้ผมเหมือนแบบกลับมายังมีแบบสองจิตสองใจมาดูได้อ่ะ <laughs> คือชอบมากคือผมอะต้องการใสก่อนผมจะรู้สึกว่าพอฟิล์มมันมืดเหมือนรู้สึกไปอยู่บนตึกออฟฟิศ
อ่า
ใช่ไหมผมก็เลยแบบอยากให้ได้ใสแล้วมันก็มีเฉดสีด้วยมันก็เลือกได้มีเฉดมีมีแบบเขียวมี
ใช่ ใช่ครับ อมเขียวนิดๆฟ้านิดๆใช่ครับ
ฟ้านิดๆแล้วก็เหลืองๆหน่อยแบบซีเปียหน่อยอะ
ครับ
พอผมดูอ่ะผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันโชคดีเพราะว่ามันมีบ้านหลังเนี้ยเป็นตัวบังแดดให้
เห็น แล้วก็เป็นตัวเทียบสีให้ด้วยหน่อยนึง
ใช่ ผมก็เลยคิดว่าอืมผมไม่ต้องประหลอดหรอกเดี๋ยวผมปิดม่านเอาผมแค่เพราะมันไม่ได้ร้อนมากเอาใส่แล้วกัน
ใช่
ยู วี ประมาณนึงก็พอผมก็เลยดูแต่ทางคุณโอมเขาก็บอกว่ามันจะมีคือถ้ามันใสถ้ามันใสมากมันจะเป็นแบบฟิล์มที่ติดข้างใน
อืม ใช่ แต่ของพี่ติดไม่ได้
ใช่เพราะมันติดไอ้ตรงนี้
มันติดอันนี้ของของเรามีฟิล์มติดภายนอกโดยเฉพาะ
ใช่
ที่เป็นแบบสำหรับติดข้างนอก
ใช่แต่พอเนี้ยมันมืดไปอันเนี้ยส่วนตัวผมจริงๆเขาก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าฟิล์มภายนอกมันจะกันพวกสิ่งแวดล้อมบ้านเราที่มันโหดมากอ่ะ
อืม
มันก็จะอยู่ได้นานแต่ผมก็ต้องยอมไปนะแต่มันไม่ได้ความผิดอะไรเขานะมันเป็นเพราะว่าผมต้องเลือกของผมเองผมต้องการใสแต่ต้องติดข้างนอกก็มันอาจจะ เปลี่ยนทีหน่อยอ่ะแต่อันนี้คือก็ผมก็ไม่แนะนำนะของท่านผู้ชมมันจะมีฟิล์มติดภายนอกฟิล์มติดภายในถ้าติดภายในได้ก็ติดภายในถ้าท่านผู้ชมชอบถ้าอยากติดภายนอกก็ติดภายนอกแต่ที่ดีคือเขาไม่ได้อยู่ดีๆมาติดแล้วไม่ไม่ไม่บอกอะไรเราเขาก็บอกเราทุกอย่างนะแต่เราแค่ เราอยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องเลือกตัดสินใจอันนี้แต่ทางโซลาร์การ์ดเขาแนะนำดีจริงๆอ่ะผมก็เพิ่งติดเนี่ยวันนี้วันแรกเลยก็หวังว่า
อืม
จะเย็นไปกว่าเดิมอีก
ตอนติดมีมีมาให้ test มีมาผมอะติดตรงเนี้ยให้ให้ให้พี่ส้มเนี่ยแหละ ติดตรงเนี้ยอยากให้ลอง เพราะว่าความร้อนจริงๆอ่ะพี่จากแสงแดดอ่ะที่เรารู้สึกว่าร้อนอ่ะมันมาจากสองอย่างหลักๆ
อืม
มีอันนึงเรามองเห็น อีกอันนึงเรามองไม่เห็น
อืม
ไอ้มองไม่เห็นคืออินฟราเรด
เออ
อีกอันนึงที่มองเห็นก็คือแสงที่มันส่องผ่าน คือถ้ายิ่งเข้มมันก็จะยิ่งเย็น
อืม
อืมแต่พี่เลือกตัวใสสุดก็จะอีกตัวหนึ่งจะเป็นกรอง ไอ อาร์ อันนี้ก็จะเคยทดสอบอ่ะผมไปติดให้ส่วนใหญ่โชว์รูมมันต้องใส
อืม
แล้วเขาอยากรู้ว่าลดเท่าไหร่และค่าไฟอ่ะเขาลดเท่าไหร่โซลาร์การ์ดก็จะมีโปรแกรมอะไรคำนวณให้ต้องส่งไปทางอเมริกาก็ประมาณสักสามประมาณสามองศาสำหรับฟิล์มตัวนี้
อืม อืม ก็โอเค
นะครับ
คือผมผมต้องบอกก่อนที่ผมเลือกใส่เพราะว่าผมอยากให้บ้านมันยังเป็นกระจกใสเหมือนธรรมชาติอยู่ผมไม่อยากให้มันเป็นกระจกแบบมืด
อืม ม่านพี่เป็นสีเข้มด้วย
ๆเออ
พอถ้าสีเข้มแล้วเจอแดดอะมันจะยิ่งเฟดถ้าพี่ไม่ติด
เออ
ม่านเนี่ยเราคงไม่ไม่อยากมาเปลี่ยนบ่อยเวลามันซีด เพราะมันซีดมันซีดเร็ว
ใช่ใช่
ถ้าเจอแดดอะ
ใช่ ที่ผมเลือกใช้ Solar Gard เพราะว่าคุณภาพแน่นอนอยู่แล้ว แต่คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกที่ไปจนถึงวันเนี้ยเขาดูแลเราดีมากเลย ผมไม่เคยต้องมีอะไรที่คือแทบจะ seamless ไม่ต้องทำอะไรอะอยู่เฉยๆเขาติดต่อมาเองเขาบอกให้เข้าไปทำเองส้มก็แค่ส่งคนขับรถไป แค่เนี้ยวันไหนเข้ามาติดตั้งเขามาแต่คือผมว่าอย่างที่เราพูดกันตอนต้นคลิปอะ
ครับ
คือมันมีแน่นอนอะในยุคนี้ด้วยนะ
ครับ
ไปหาซื้อมาเองติดเองไอ้ฟิล์มกันรอยอะเดี๋ยวนี้มีเพื่อนผมเนี่ยซื้อมานั่งช่วยกันตัดเองแล้วอ่ะมันคือแบบเอาชิลเลย
ใช่
มันไม่ต้องซีเรียสมาก มันมันเป็นอย่างนั้นก็ได้ มันทุกวันนี้เราทำอะไรได้ง่ายมากกันหมดแล้ว ทุกคนทำได้หมดแล้ว แต่ผมแค่รู้สึกว่าเผื่อท่านผู้ชมลองเป็นเหมือนผม
อือฮึ
สมมุติท่านผู้ชมมีความคิดเหมือนผมนะ ผมจะเป็นคนแบบในชีวิตมันมีหลายอย่างเครียดเยอะแล้ว
ใช่
มันเหนื่อยหลายอย่างแล้ว
อืม
อย่าไปหาเรื่องเพิ่มขึ้นมาให้เราเหนื่อยเลย ให้แบบคนอื่นที่เขาเชี่ยวชาญทำให้อะเราอาจจะใช้ตังค์มากกว่าหน่อย
อืม
มันไม่ได้แพงเวอร์นะ
ครับ
มันมีหลายหลายแบบให้เราติดตาม
ตัวนี้ก็เลือกในเริ่มต้น
ใช่ใช่
นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มต้นของพี่ไม่
มันมันไม่ได้แพงมากอะมันไม่ใช่แบบโอ้โหติดทีแบบรถแสนมันไม่ใช่ มันมันปกติราคาปกติอะมันมีหลายเกรดให้เราเลือกตามที่เรา มันไม่ใช่ว่าแพงสุดเข้ากับเราด้วยนะ มันอยู่ที่ว่าเราอยากใช้แบบไหน
ใช่ ของที่บ้านนี่จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องตัวแพงสุดเพราะแต่ละห้องแต่ละที่บางคนต้องการแบบดำเข้มไม่อยากให้มองเข้ามาเห็นก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง
ใช่ อืม
มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ แล้วพี่ได้เห็นงานติดตั้งไหมครับ อยากอยากถามความรู้สึกนิดหนึ่งว่าแบบตอนที่ติดเขา
ผมเห็น
protection หรืออะไรอย่างงี้
เขา protect ดีเขาทำความสะอาดดีมากเลย เขานั่งขัดเขาเอาแพลตฟอร์มไปวางข้างนอกแล้วนั่งทำทีละนิดผมลงมาถ่ายอย่างอื่นเมื่อวานอ่ะ
ครับ อืม
เราเสร็จแล้วเขายังไม่เสร็จเลยเขาทำปานี่ดีมากนะครับ
มันเป็นงานฝีมือพวกนี้ผมอะพยายามเน้นเรื่องงานบริการ อยากให้ได้รับความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราใส่ใจในในทุกรายละเอียดจริง
แต่เขาบริการดีจริง แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมไม่อยากปวดหัวเรื่องนี้ผมให้เขาทำให้เลย แล้วเขาก็เขาก็ดูแลผมดีมาตลอด ผมรู้สึกอันนี้ happy มาก
ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ทั้งเขาและน้องสาวเลยนะ ทั้งน้องสาวดูแลดีมาก
<chuckles> ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเน้นดีกว่ากับกับทีมงานเวลาประชุมทุกอาทิตย์เลยว่า feedback ของลูกค้าเรื่องของการ protection คือเราเราไม่อยากเราอยากขยับเดี๋ยวผมไปดูงานต่างประเทศหลาย ๆ ที่อะช่างมันมันดูเท่มาก แล้วกลับมาดูที่ประเทศเราเฮ้ยทำไมมันมันยังเป็นแบบนี้อยู่หลาย
อืม เออจริง
ๆ อย่างที่ผมเห็นบางทีนะพี่เหมือนวันนั้นผมคุยกับพี่ส้มอะไอ้เรื่องแค่นี้อันเนี้ย
ใช่ใช่
คือทาสีหรือติดวอลเปเปอร์ช่วยติดเทปหน่อยได้ไหมแค่นี้ยังไม่ติดเลยอะ
ผมเคยเจอผมผมเคยเจอช่าง คือปกติถ้าผมต้องไปทำอะไรส้มจะมารับผมบางทีบางวัน
อือฮึ
แล้วขับไปวันที่ผมรถไม่มา แล้วบางทีเขาจะไปบ้านเขาก่อนแป๊บหนึ่งไปดูช่างดูอะไรเพราะบ้านเขาทำอยู่เหมือนกัน
อือฮึ
พอผมไปเสร็จปั๊บอะผมบอกส้มกูว่าบ้านมึงอะมันเอียงนะเว้ย แบบไอ้ฝ้าหลุมมึงเอียงมากเลยส้มแม่งเอียงจริงมันเอียงอย่างงี้นะผมบอกส้มมึงไปบอกช่างเลยส้มไปบอกช่างช่างบอกอะไรป่ะ
อ่า
อ๋อตั้งใจทำแบบนี้เพื่อให้น้ำอะไรนะ คือแบบ <laughs> เพื่อให้น้ำมันไหลมาพอดีอ่ะเหมือนแบบทำท่อเหมือนห้องน้ำอ่ะ ท่อมาอย่างงี้ให้น้ำแต่มึงไม่ไม่ไม่ใช่ว่าบ้าอย่างงี้
อ่า คือคือของเราผมว่าในเอาเปรียบเทียบกับพบไปเกาหลีบ่อยเกาหลีเวลาเขาจะทำอะไรเขาต้องมี cert นะ
เออเออ
ช่างว่า คุณทำประปาได้คุณต้องไปสอบให้มันได้
อืม
cert นะคุณถึงจะมาทำได้ของไทยนี่คือฝึกเป็นก็คือก็คือทำได้แล้วช่างประปาช่างไฟพันอะไรได้ก็ก็เป็นช่างไฟแล้ว
กลับมากับเมีย ผมชอบอันนี้มากช่างช่างแอร์แต่ไอของเราดีนะ
<chuckles>
จะมากับเมีย
มา ใช่กินข้าวนั่งรอได้
ผมว่าทำไมมันสนิทกันจังวะมันเพราะว่าตอนเขาคุยเขาจะมาแบบปกติแค่แต่พอผมออกไปข้างนอกเขากำลังทำอยู่ไม่เห็นผมเห็นแบบมันชอบแบบมึงไปนู่นดิ ไอ้ผู้หญิงอ่ะกูล้างอยู่อะไรอย่างที่คุณโอมบอกอ่ะหรือว่าเราไปดูช่างแบบผมเคยไปโรงงานดูคาตี้
อือฮึเออ
อย่างเงี้ย มันแบบดูโคตรภูมิใจในการทำงานมากนะ
ใช่ นี่ Lamborghini คือที่สุดช่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าคือพี่นัทนี่คือแบบจัดเต็มหมด
ทำแบบ อ่า ใช่ป่ะ อ่า
อืมก็คือเป็น
มัน
detail ที่เราอยากที่จะทำตามที่แบบเห็นเขาทำดีๆเนาะเราก็อยากพัฒนาจริงๆแล้วอาชีพพวกเนี้ย
จะแบบ
เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้เยอะนะแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบเคารพรักในอาชีพตัวเองเคารพในอาชีพตัวเองก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติอะทุกทุกอาชีพก็ถ้าทำดีพี่ก็แนะนำคนอื่นต่ออยู่แล้วอะ
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่คือจริงๆนะเพราะว่ามันผมไม่อยากปวดหัว ไม่มีใครอยากมีความรู้สึกเหมือนแบบพอเข้าไปคุยแล้วรู้สึกเหมือนโดนไอ้นี่กำลังหลอกอะไรอยู่สักอย่างซึ่ง
อืม
มันเป็นความรู้สึกไม่ดีเฉยๆแล้วก็ไม่อยากรู้สึกเหมือนต้องมาปวดหัวทีหลังอ่ะผมผมไปโซลาร์การ์ดอะทุกอย่างไม่มีปวดหัวเลยเราโชคดีอย่างนะทุกอย่างที่เราใช้อ่ะส่วนมากเขาจะชอบเหมือนแบบไม่จำเป็นอันเนี้ยไม่จำเป็น
<chuckles>
เลือกมาให้อันที่มันแบบพอใช้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยดีมากเลยแล้วก็มีห้องห้องเดีย
ทำ อือฮึ
แสงมันเข้ามาเพราะเขาเขาไม่อยากติดืผ้าม่านเขาอยากติดไอ้มูลี่ฝั่งหนึ่งแสงมันเข้าตลอด
อ ม
ก็เลยบอกทางโซลาร์การ์ดให้ติดแบบอันมืดๆโซลาร์การ์ดยังบอกนะถ้ามันเข้มยังไม่พอนะลองแค่นี้ก่อนถ้ามันเข้มไม่พอเดี๋ยวเบิ้ลให้
เข้ม เบิ้ลข้างนอก
ใช่เบิ้ลข้างนอกแต่คือก็น่าจะพอแล้วครับดีมากแล้วก็ผมก็ไม่ได้ติดบนห้องนอนเพราะว่าอย่างที่คุณโอมบอก
เดี๋ยวเบิ้ลข้างนอก ได้นะ อยากให้มันมีคือถ้าห้องนอนเนี่ยอยากให้อยากให้มันมีการฆ่าเชื้อโรคนิดนึงแต่ถ้าบางบ้านที่มีมุ้งลวดโอเคติดฟิล์มได้ก็จะเปิดม่านออกไปแล้วก็ให้มันมีมุ้งลวดแต่ถ้าไม่มีมุ้งลวดเดี๋ยวยุงอะไรมันจะเข้า
ครับ อืม อืมอืม
ก็ห้องนอนคือบางบางห้องที่แบบทึบเลยแล้วติดฟิล์มไว้อีกเดี๋ยวมันจะเหม็นอับ
อ่าอ่า
อืมก็ควรเพราะว่าเวลาเราเตียงนอนมันก็จะเป็นแบบเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรฆ่าใช่ฆ่าเชื้อโรคที่เตียงบ้าง
อ่า อ่าเหงื่ออะไรเงี้ยใช่ใช่ เขาเขาแนะนำจริงๆผมบอกเลยครับท่านผู้ชมลองถ้าอยากลองติดฟิล์มรถยนต์ลองเข้าไปคุยกับคุณโอมก่อนได้จริงโทรไปถามได้เลยนะครับฟิล์มบ้าน อันนี้เผื่อไว้เพราะว่าเมษาอะไรมาแล้ว
ใช่เป็นช่วงขายดี
ร้อนแม่งร้อนจริง วันนั้นเกิดเป็น heat stroke อะไปตีกอล์ฟอะ แล้วก็จริงๆเขามีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างนะเขามีแบบพวกทำความสะอาดรถยนต์มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปดู
วันนี้เอามาเอามาให้ที่คนขับรถ
นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ได้เลยครับ
ติดต่อไปได้
ติดต่อทางไหนบ้างคะให้คุณ
ก็จะมีทางออนไลน์ก็จริงๆแล้ว Facebook ไอ จี ไลน์ แอด ไลน์ แอด ก็เข้ามาถามได้ตลอดครับเรื่องรถยนต์หรือเรื่องฟิล์มถามความรู้ก็ได้ว่าควรติดแบบไหนเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ถ้านึกถึงเอ้ยฟิล์มอาคารจะไปซื้อที่ไหน ใช่ไหมมันยังไม่รู้ก็ก็เข้ามาสอบถามได้เป็นความรู้แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบเปรียบเทียบกันก่อนเพราะว่าบ้านเราเองเราอยู่นะครับเป็นสินค้าที่เราเราซื้อแล้วเราใช้เองแต่ถ้ารถยนต์บางทีคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ซื้อเพราะว่า
อ่าอ่าใช่ใช่
บางทีเราเลือกฟิล์มแถมอะเราไม่ได้เลือกอะเจ้าของโชว์รูมเขาเลือก
อืมอืม
ทีมงานเราก็ออกไปติดตั้งก็พยายามให้มาตรฐานอะเท่ากันหมดทุกที่เลยก็ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมที่ไหน
แต่ทีมงานดีเพราะว่าวันที่เราเอารถไปตอนแรกเขาต้องมีห้องติดฟิล์มเขายังเคลียร์ทุกอย่างนู่นนี่ทีมงานใส่ชุดทุกอย่างมีแบบเป็นยูนิฟอร์มกันทุกอย่างดีเลยขอบคุณมากครับ